มันเป็นของหนัก มันเป็นของหนัก ขันธ์ห้าเนี่ยมีอะไรบ้าง รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปคืออะไรเอ่ย รูปคือร่างกาย เวทนาล่ะ ความรู้สึก ภาษาอังกฤษใช้คำว่า feeling อะไร สัญญา จำได้ สังขาร ถ้าตอบว่าความปรุงแต่งนี่ แสดงว่าได้ยินได้ฟังได้เข้าใจ เพราะมักจะเข้าใจว่าสังขารคือร่างกาย อ้าวทำไมวนมาร่างกายอีกแล้ว ทั้งที่รูปก็คือร่างกายอยู่แล้ว เพราะ ศัพท์ภาษาบาลีหลายๆคำเนี่ย ภาษาไทยยืมมาใช้แล้วมันเพี้ยน เช่นคำว่าสังขารก็เช่นเดียวกันจากความปรุงแต่งกลายเป็นร่างกายซะงั้นนะ อย่างเรื่องเวทนา ความรู้สึก ภาษาไทยเอามาใช้กลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สงสาร เรื่องสมเพศเวทนาอะไรอย่างนี้ กลายเป็นเรื่องน่าสลดใจไปเลยทั้งที่มันเป็นแค่ความรู้สึก มานะเนี่ย ภาษาไทยเอามาว่าเป็นต้องเป็นความขยัน แต่ทั้งที่ความหมายเดิมก็คือ ตัวตน ความถือตัวถือตนก็คืออีโก้ ต่อไปวิญญาณก็คือ ความรู้ การรับรู้ ตามทวารต่างๆ ที่อายตนะภายนอกภายในมันมาสัมผัสกระทบนะ รูปขันธ์ ก็คือร่างกาย ที่มันมาจากธาตุทั้งสี่อย่างที่อธิบายไว้ ธาตุดิน 20 ธาตุน้ำ 12 ธาตุลม 6 ธาตุไฟ 4 รวมกันเป็นรูปขันธ์ เป็นรูปกายเนี่ย มีกระดูกเป็นโครง รึงรัดด้วยเส้นเอ็น หุ้มห่อฉาบทาด้วยเนื้อ ฉาบทาด้วยเนื้อและเลือด หุ้มห่อไว้ด้วยเสื้อ คือหนัง รวมกันมาเป็นรูปขันธ์ คือร่างกายนี้ ร่างกายนี้อย่างเดียวเนี่ย มันยังไม่ครบขันธ์ทั้งห้าเนี่ย มันต้องมีใจครอง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นนามธรรม ถ้าหากมีเพียงแค่รูปขันธ์ มันจะเป็นสัตว์ที่มีขันธ์ขันธ์เดียวเนี่ย เราเคยได้ยินเนาะขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์เนี่ย ขันธ์เดียวก็คืออสัญญสัตตพรหม หรืออสัญญีสัตว์เนี่ย ตอนเป็นมนุษย์ บำเพ็ญฌานเนี่ย ก็เข้าใจผิดว่าการที่มีความรู้สึกนึกคิด มันทรมาน เลยขออธิษฐานเกิดให้มีแต่กายอย่างเดียวไม่ต้องมีความรู้สึก ถ้าดับจิตลงในท่าไหนก็จะไปอุบัติอยู่ในท่านั้น ในอสัญญสัตตพรหม ถ้าท่านตายในท่านอนก็จะอยู่ในท่านอนอยู่บนสวรรค์ชั้นนั้นอยู่บนพรหมโลกชั้นนั้น มีอายุยืนตั้ง500มหากัปเนาะ โลกเกิดดับตั้ง500ครั้ง อายุยืนขนาดนั้น แต่มันสูญเปล่ามากชีวิตท่านก็เป็นหมัน เพราะไม่สามารถที่จะเห็นได้ยินได้ฟังอะไรเลย เหมือนกับพระพุทธรูปทองคำท่านว่านะ ถ้าหาก ตายในท่านอนก็จะอยู่ท่านอนอยู่อย่างนั้น ตอนเป็นมนุษย์ตายในท่านั่งก็จะอยู่ท่านั่งอย่างนั้น ตายในท่าเดินก็อยู่ในท่าเดินตายในท่ายืนก็อยู่ในท่ายืน จึงเหมือนกับพระพุทธรูปปางต่างๆมากมาย อยู่ในอสัญญสัตตพรหม ขันธ์เดียวคือเพียงแค่รูปขันธ์ แล้วมีขันธ์สี่ขันธ์ก็คือ ใครเอ่ย อรูปภพเนี่ย มีใจ แต่ไม่มีกาย ที่ท่านได้สมาบัติ8หรือสมาบัติ7อย่างเช่นท่าน อาราดาบสและอุทกดาบสเนาะ ที่เป็นอาจารย์ของพระพุทธเจ้า พระเจ้าเพิ่งตรัสรู้ใหม่ๆ เสวยวิมุตติสุขเสร็จจะไปแสดงธรรมเนี่ย อ้าว อาจารย์ทั้งสองของท่านสิ้นบุญไปแล้ว แล้วไปเกิดในที่ที่ไม่มีรูปกาย มีแต่จิตเนี่ยจะไปเทศยังไง หูไม่มีตาก็ไม่มี ท่านเลยบอกว่าโอ้ เสื่อมใหญ่แล้วเนี่ย เป็นความเสื่อมแล้ว เพราะไม่มีโอกาสได้ฟัง ท่านจึง มุ่งไปแสดงให้กับปัญจวัคคีย์ตอนแรกท่านนึกถึงอาจารย์ทั้งสองนี้ก่อน รูปขันธ์ ต่อไปเวทนา เวทนาก็คือความรู้สึกคือฟีลลิ่งต่างๆ ที่มันเกิดกับใจ เป็นเจตสิกเวทนาเจตสิกที่มันเกิดกับใจ เป็นความรู้สึกชอบไม่ชอบสุขทุกข์เฉยๆสัญญา ก็คือความจำ สิ่งต่างๆที่มันรับรู้ ทางวิญญาณ มันก็จะจดจำเอาไว้ ว่าอันนี้เรียกว่าอันนี้อันนี้คืออันนั้นอันนั้นคืออันนี้ที่มันจำได้ หน่วยความจำเนี่ยมันใหญ่มากเนี่ย ยิ่งกว่าฮาร์ดดิสก์ที่มีความจุมากๆเป็นขนาดไหน คือมันจดจำเอาไว้ทุกอย่างบันทึกเอาไว้ทุกอย่างเอาไว้ในสัญญาขันธ์นะ แต่มันถูกกดทับด้วยความจำใหม่ๆทุกวัน มันเลยทำให้ความจำเก่าๆลืม แม้กระทั่งเรื่องอดีตชาติ มันก็ลืม แต่ถ้าหาก จิตมันสงบ จิตมันเป็นฌาน แล้วสามารถอธิษฐานให้เป็นอภิญญา ระลึกชาติได้ แล้วทำไมระลึกชาติได้ล่ะ ก็ ไป เอาหน่วยความจำที่เก็บไว้นั่นแหละ เอามาเปิดเผยให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เพราะมันไม่ได้หายไปไหน มันก็บันทึกเอาไว้ในสัญญาขันธ์ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักวิธีดึงข้อมูล บุคคลผู้ที่ได้ฌานอภิญญาท่านรู้จักวิธีดึงข้อมูลเก่าๆ ด้วยการระลึกชาติได้ เราก็ต้องเอาชาติก่อนๆแหละ บุคคลที่ ปฏิบัติธรรม เจริญสติสัมปชัญญะ จิตมันนิ่ง จิตมันสงบ จิตมันละเอียด จิตมันผ่องใสเนี่ย ความจำเก่าๆมันมาหมดเลยนะ ตั้งแต่เด็กๆ เล็กๆเนี่ยที่เราลืมไปหมด ทำอะไรอยู่ที่ไหน เคยไปพบปะเจอใคร มันเป็นภาพไหลมาให้ดูเหมือนกับ ฉายหนังเลยนะ ก็เป็นคล้ายๆกับเป็นการระลึกชาติได้ แต่เป็นชาติปัจจุบัน เพราะจิตมันจำเอาไว้หมด หรือแม้กระทั่งเวลานอนหลับ ฝัน ทุกคนน่าจะเคยฝันถึงสิ่งที่ ไม่เคยไป ไม่รู้อยู่ตรงไหนมาก่อน คงเป็นทุกคนเนาะ สถานที่นี้มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไปฝันเห็น ท่านบอกว่า ความฝันก็เกิดจากที่ว่า จิตมันไปเสวยอารมณ์ใน อดีตภพ จิตมันไปเสวยอารมณ์ในอดีตภพ จิตมันก็จำแหละว่ามันเคยไปอยู่ไปทำไปอะไรเกี่ยวข้องกับใครที่ไหนมาก่อน มันก็ทำให้ ทำงานในขณะฝัน ทำให้เห็นในสิ่งที่ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนมาก่อน อย่างนี้เป็นต้น สัญญาขันธ์มันเป็นความจำที่ จดจำได้ว่าอันนั้นคืออะไร อันนี้คืออะไรเนี่ย ต่อไปสังขาร ก็คือความปรุงแต่ง เอาง่ายๆก็คือความคิดนี่แหละ คือความคิด ต่อไปวิญญาณ วิญญาณก็คือตัวรับรู้ ทางทวารต่างๆ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อะไรที่มากระทบ สิ่งที่เห็นเนี่ย คือวิญญาณนะ ลูกตาเนี่ย จุดเล็กๆ ตรงกลางตาดำ เป็นที่เกิดขึ้นแห่งจักขุวิญญาณจิต ก็คือวิญญาณทางตา ไม่ใช่เห็นได้หมดทั้งลูกตานะ เฉพาะจุดเล็กๆ เขาบอกว่า มีขนาดเท่ากับศีรษะเหา เหามันก็ตัวเล็กอยู่แล้วนะ เท่ากับหัวของตัวเหาเนี่ย จุดเล็กๆที่อยู่ตรงกลางตาดำเนี่ย ที่มันใส ที่มันเป็นประกายเนี่ย เป็นที่เกิดขึ้นของจักขุวิญญาณจิต เป็นตัวรับรู้การเห็น ทำหน้าที่มองเห็นเนี่ย เพราะฉะนั้น พอเวลาคนเรามองมันก็เลยต้องสายตาลอกแลกไปลอกแลกมา ตามสิ่งที่ ต้องการจะมอง แต่ตัวรับรู้คือวิญญาณทางตา แต่คนตายเนี่ยลูกตาไม่มี ตาดำก็มีตาขาวก็มี แต่ทำไมมองไม่เห็นก็เพราะว่าขาดวิญญาณทางที่มันจะทำ วิญญาณทางหู มันก็อยู่ในแก้วหูเนี่ยท่านบอกว่า มีรูปร่างเหมือนกับ วงแหวน มีขนอ่อนๆ แดงเรื่อ เกิดขึ้นอยู่ข้างใน เป็นที่เกิดขึ้นของโสตวิญญาณจิต วิญญาณทางหูทำให้ได้ยินเสียง พอเวลามีเสียงอะไรมากระทบ วิญญาณตรงนี้มันทำงาน เอาแล้วคนหูตึงล่ะ ก็เพราะว่า รูปกาย ในส่วนของ ตรงเนี้ยมันเสื่อม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันตั้งอยู่บนฐานของความไม่แน่ไม่เที่ยงเนี่ย พอมันเสื่อมลงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันก็ทำงานรวนไปหมดแหละ เป็นเรื่องปกตินะ ต่อไปวิญญาณทางจมูก มันอยู่ตรงโพรงตรงนี้ มีรูปร่างเหมือนกับ กีบเท้าแพะ กีบเท้าแพะก็เป็นเหมือนกับ รูปหัวใจยาวๆอยู่ตรงนี้ เป็นที่อาศัยเกิดขึ้นของวิญญาณทางจมูก เวลาที่กลิ่นต่างๆ กลิ่นหอม กลิ่นเหม็น กลิ่นที่ชอบไม่ชอบมากระทบปุ๊บ ตรงนี้แหละเป็นตัวรับรู้ แล้วก็ส่งเข้ามาที่ใจ แล้วก็จะตัดสินว่าชอบไม่ชอบ ต่อไปวิญญาณทางลิ้น ท่านบอกว่ามันอยู่ตรงกลางลิ้น เป็นปุ่มรับรส มีรูปร่างเหมือนกับใบบัว เป็นที่รับรู้รสชาติอาหารต่างๆ ส่วนวิญญาณทางกาย มันอยู่ทั่วร่างกายเลย ยกเว้น เล็บแล้วก็ผม แล้วก็หนังที่มันหยาบกร้าน หนังที่มันแข็งๆเนี่ย เหลือจากนั้นวิญญาณทางกายอยู่หมด จะสัมผัสจับต้องตรงไหนจะรู้สึกไปหมด เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง วิญญาณกายทำงาน แล้วก็ยังมีวิญญาณทางใจ เขาเรียกว่ามโนวิญญาณ วิญญาณทางใจท่านบอกว่ามันอยู่ในเนื้อหัวใจ ในวิสุทธิมรรคท่านอธิบาย หัวใจก็มีขนาดเท่า กำปั้นคนนี่แหละ เท่าดอกบัว ดอกอุบล ถ้าอธิบายลึกขนาดว่า หัวใจของคนมีปัญญา มันจะแย้มบานหน่อยๆ ท่านว่างั้น หัวใจของคนปัญญาทึบมันก็จะหุบ เหมือนกับดอกบัวที่มันปิดหมดเลยเนี่ย ไม่แย้มบาน เราก็ไม่รู้เนาะ เราก็ไม่เคยผ่าดู แล้ว ใน กลางหัวใจเนี่ย ในหัวใจทั้งหมดเนี่ยมันจะมีเลือดหล่อเลี้ยง กึ่งฝ่ายมือภาษาโบราณหมายความว่าครึ่งอุ้งมือ หล่อเลี้ยงเนื้อหัวใจเอาไว้ แล้วไอ้ตรงกลางหัวใจมันจะมีหลุมขนาดเท่ากับบรรจุเมล็ดดอกบุญนาคได้ งงเข้าไปใหญ่เมล็ดดอกบุญนาคเป็นยังไงเนาะ ก็เป็นคำโบราณเนาะ มันก็คงจะไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกนะ เมล็ดดอกบุญนาค ตรงนี้แหละ เป็นที่อาศัยเกิดของมโนวิญญาณ วิญญาณทางใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะส่งมา จะเห็นได้เลยว่า วิญญาณมันไม่ใช่ผีเลยแบบที่เราเข้าใจกันมาตั้งแต่เด็กๆ แต่มันคือการรับรู้ตามทางประสาทสัมผัส ทั่วร่าง เป็นการทำงานของขันธ์ ขันธ์ทั้งห้า ธาตุสี่ขันธ์ห้าที่เรียกรวมกันว่าธาตุขันธ์เนี่ย มันก็คือกายใจของคนเรา